ครับกับเทพบุตรแล้วก็นอนน้อยกับอสุรกายนะครับ ทีมนิยมกับเพชรจ้าตามนี้นะครับ
นี่คือโหมดคู่สำคัญค่ะพี่น้อง ให้ได้ดูได้ชมกัน
เอาละครับ จากสุวรรณนี่หายไปนานหน่อยนะครับวันนี้มาแจ้งเกิด แต่ว่าต้อมศักดิ์ก็กลับมาภาค2ก็เคลื่อนไหวอยู่บ้างนะครับ ระบบหายใจระบบปอด ใครจะดีกว่าครับ จากสุวรรณ น้ำเงินครับแดงต้อมศักดิ์ ขนำแท่งตาลสุมกับอำเภอเมืองอุบลราชธานี นะครับเอาปัดมาบวกก่อนเลยครับต้อมศักดิ์ ต้อมศักดิ์ออกเราโอ้โหลำตัวเป้าใหญ่ครับ เอาละครับมีหมัดมาบวกมารบกวน ต่อยลำตัวต่อยเป้าใหญ่เอาไว้ครับต้อมศักดิ์ จากสุวรรณเข้าใน ล็อก
คู่เอกผู้นำ
จากสุวรรณโอ้
ศึกขี้เหล็กมหากุศลวันนี้
จากสะบัดแยกก่อนครับ
10,000 ตอมศักดิ์ แดงจักรสุวรรณน้ำเงิน
บ้านเดียวกับคุณตรวจเป๋แล้วครับต้อมศักดิ์ ต่อยมาแรกๆก็ต้อมศักดิ์ต่อพิบูลนะครับ คู่เอกคู่นำรายการวันนี้นะครับมา
ไปกับ10,000ยกที่หนึ่งนะคะ
ครับ มาดูว่าต้อมศักดิ์วันนี้จะผ่านจักรสุวรรณได้ไหม และจักรสุวรรณจะมาแจ้งเกิดได้หรือเปล่านะครับ
ต้องติดตามต้องติดตาม
ต่อยในบ้านตัวเองวันนี้
หนึ่งยกผ่านไปนะคะ ขอแจ้งคู่มวยนะคะต่อจากคู่นี้จะเป็น ธนูทองสิทธิ์วรจักรเจอกับเทพบุตรสิทธิ์วรุณี แล้วก็จะไปต่อที่คู่พิเศษนะคะนอนน้อยแต่นอนนะจะเจอกับอสุรกายมียอดแจ้งนะคะคู่พิเศษแล้วก็คู่มวยหญิงนะคะ หน้าที่ของทีมนิยมสิทธิ์ครูเพงจะเจอกับเพชรจ้าเมฆดำมวยไทย
ครับ
มียอดแจ้งมาเลยค่ะคู่สำคัญ4คู่ต่อเนื่อง
จากนั้นก็เป็นเกียรติชัยกับปอมน้อยนะครับเพชรสยามเพชรพกาไปต่อไป
ที่เราไล่เรียงไว้นะคะ
ครับ แล้วก็เพชรทองกับรถเบนซ์นะครับ
จ้า
ตามลำดับที่เราเคยไล่ไว้นะครับ
ครับผม แล้วก็เพชรแท้ออนิว
ครับ
เสือเก่งเพชรนำโชค
ใช่แล้วครับ
เพชรมณีเพชรชมพู่ เตรียมไว้เตรียมไว้
ตอนนี้เพชรนำโชคมาอยู่ 4,000 นะครับ
ครับ ยกต่อไปจะเป็นยกที่สองนะคะ
เกียรติชัยมี 700 ครับเทพบุตรธนูทองไปกลับ 4,000 ส่วนบนเวทีไปกลับ 10,000 ครับ ทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลจาก โน่นนะครับอำเภอสังขะสุรินทร์ครับ
ยกสองค่ะ รุ่นใหญ่คู่นำ10,000กับยกสอง ต้อมศักดิ์ จักรสุวรรณ
ยกสองแล้วนะครับ น่าจะมีอะไรให้เห็น มากกว่ายกที่หนึ่ง ถีบเอาไว้ครับแม่จักรสุวรรณ จักรสุวรรณเอาแล้วครับ วันนี้
โอ้ย
ได้ใหญ่ด้วย
ผู้นำ10,000ยกสอง
ต่อยในบ้านเกิดด้วยอ้าวแรงเชียร์แรงใจมา จักรสุวรรณศิษย์วรจักร
ยกสองนะคะ ต้อมศักดิ์แดงจากสุวรรณน้ำเงิน10,000โอ้ย เริ่มแล้วเริ่มแล้วความหนักความแรง ความหนักความแรง ต้อมศักดิ์จักรสุวรรณนี่ มีการท้าทายเข้ามาอีกทีเข้ามาอีกที มา10,000ไปกลับค่ะ
เอาละครับจักรสุวรรณจักรสุวรรณ
อย่ากระพริบตานะ
ต้อมศักดิ์
อย่ากระพริบตา
ต้อมศักดิ์ ก็ไปต่อยเมืองกรุงมาหลายไฟนะครับต้อมศักดิ์ออกประกรณ์ เอาละครับหมัดบวกเข้าไปก่อนครับ จักรสุวรรณ ตั้งรับ มวย ลูกศิษย์ของคุณวรจักรครับเอามาเคลื่อนไหว มาเคาะสนิมว่ากันเถอะ หายไปนานระยะหนึ่งหายไปพอสมควรทีเดียว
มาแล้ว
ที
มาแล้ว
เขากลับมาแล้ว
เริ่มมามีคิวแล้วตอนนี้ ซอกโอ้ โอ้ย
ดูครับต้อมศักดิ์ประมาทไม่ได้นะ
โอ้ย แรงหนักด้วย
ดูครับตั้งศอกเข้ามาครับทัดมาลา
เอาสองยกผ่านไป
เอาละครับต่างคนต่างมีศอก
คู่เอกคู่นำคู่พิธีการ จัดให้ได้ดูได้ชมต่อเนื่อง4คู่นะคะจากนี้ไป คู่ต่อไปธนูทองเทพบุตร ต่อจากนั้นก็ไปมวยหญิงเลย ไปนอนน้อยก่อนนะคะนอนน้อยกับอสุรกายแล้วก็จะไปมวยหญิงคือพิมพ์นิยมเพชรจ้า
เพชรนำโชคตอนนี้มีอยู่ 4,500 ครับเสือเก่งชวัชระอะไหล่ยนต์แจ้งด้วยนะครับ จดมาด้วยนะครับ 4,500
300
เพชรเจ้าเก่าใหม่มีอยู่ 3,000 นะครับท่านก็ยังพิมพ์นิยมด้วยครับ เอาครับ ยก3แล้วท่านผู้ชมเกมเปิดแล้วนะครับ เอาละครับจากสุวรรณรวบใต้ปีกเหยียบลำตัว ซ้ายดึงออกมาตี
มาดูมาชมยก3แล้ว
ครับ
ความแรงเริ่มมาความแรงเริ่มมา
เอาละครับต้อมศักดิ์มีโนอิสดอตแล้วนะครับต้อมศักดิ์โดนศอกของจักรสุวรรณยังไม่แตกครับแต่ว่าบวม เท่าลูกมะนาวแล้ว
อยู่ไกลหัวใจ
นะครับ
ต้อมศักดิ์จากสุวรรณยก3
ยังไงเอียงไกลหัวใจ
ใส่กันต่อเลย
ขวาโต้มา เอาละครับ จักรสุวรรณ ต้อมศักดิ์ขยับเบียดเข้าไป กระชับพื้นที่ ศอกไปก่อนเลยครับ จากสุวรรณ เผลอไม่ได้ครับแกมีทัดมาลาเสริมครับ
คู่นี้นี่ว่าเลยว่าอย่าเผลอนะใครใครก็อย่าเผลอนะ ไม่ว่าจะต้อมศักดิ์หรือจักรสุวรรณ
ดู ยกที่3นะครับ จักรสุวรรณ
เอาเลย ผู้นำของเรา10,000ยก3แล้วตอนนี้
เอาดูครับ ซ้ายของต้อมศักดิ์
หนักแรงทั้งคู่
ไปเดินต่อครับต้อมศักดิ์วางแข้งขวาเข้าไป จักรสุวรรณรวบมาตี ยก3นะครับ โยกเข้ามาโยกเข้ามา
ต่างฝ่ายต่างรัดกุมนะคะ ความแรงความหนัก
ต่อย
พอๆกันนะ
ต้อมศักดิ์พยายามจะเล่นเป้าใหญ่ขยับต่อ จักรสุวรรณโยก จะเอายังไม่มีจังหวะ สร้างจังหวะให้ตัวเองอยู่ครับ เอาละครับ
ยก3นะ
ต้อมศักดิ์ก็เบียดเข้าไปเรื่อย กระชับพื้นที่เข้าไปหาจักรสุวรรณ
เดินเดินบุกบุก
ดูครับประเภท
โอ้โอ้
ชิงไหวชิงจังหวะกันอยู่ครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาครับต่อยลำตัว
เริ่มแล้ว
ถีบ ต้อมศักดิ์ว่าเอา
โอ้ยโอ้ย
เอา มีหมัดมาโอ้เล่นเป้าใหญ่ลำตัวครับแต่ต้อมศักดิ์
พักก่อนค่ะ3ยกผ่านไป เหลือ4กับ5แล้วนี่ ต้อมศักดิ์ จักรสุวรรณ
อย่าลืมว่า10,000นะ
ธนูทองเทพประบุตรคู่ต่อไป 4,000 ต่อจากนั้น นอนน้อยอสุรกายมียอดหรือยังแล้วก็มวยหญิงพิมพ์นิยมเพชรจ้าแจ้ง
นี่พิมพ์นิยมมาครูพิมพ์มาแล้ว 5,000 เป็น 10,000 พิมพ์นิยมเพชรจ้า
5,000 โอ้ลงตัวแล้วนะคะ คู่มวยหญิงพิมพ์นิยมเพชรจ้านะคะ
10,000
10,000 10,000โอ้ อุบลชนศรีสะเกษครับ ต่อจากคู่นอนน้อยก็อสุรกาย ในโหมดคู่สำคัญนี่แหละค่ะ
เอาละครับมาดูต้อมศักดิ์ จักรสุวรรณครับขยับหน่อยครับ
มาดูมาชมยกที่4
เอาละครับมาดูยกนี้ครับ
ยกสำคัญยกสี่ครับ
ตอมศักดิ์กับจักรสุวรรณ
ตอมศักดิ์แดงจากสุวรรณน้ำเงิน
เอาละครับตอนนี้ตอมศักดิ์หันมาเน้นที่หมัดนะครับ หันมาเน้นที่หมัดต่อยลำตัวว่างั้นเถอะ
ยกสี่กับ10,000นะ
ที่จักรสุวรรณเน้นที่เข่าในครับตอนนี้ เอาละครับเดินต่อครับ ตอมศักดิ์ ถีบเอาไว้จักรสุวรรณ ตอมศักดิ์เบียดเข้าไป ต่อยลำตัว โอ้โดนนับเลยครับจักรสุวรรณ โอ้นี่ครับเล่นหยุมข้าวเลยครับ
ไม่ไหวไม่ไหวนะคะ
โอ้
ขอโทษกัน
เข้าไปลิ้นปี่ครับโอ้ยจุกครับ จบยกสี่ครับ
ครับผมยินดีด้วยครับตอมศักดิ์ครับ
ไม่เป็นไรครับ ให้กำลังใจทางด้านจักรสุวรรณด้วย
ให้กำลังใจครับจากสุวรรณครับ